สวัสดีครับ คลิปนี้ เอา ห้าพันแปดร้อย พี มาเคลือบบอร์ดนะครับ อย่างเนื่องจากว่าไอ้รุ่นเนี้ยครับ มันมักจะผุอะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ อย่างเงี้ย ลูกค้าซ่อมมา ซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมแล้วซ่อมอีก เนี่ยครับ อย่างตอนแรกก็ซ่อมจุดนี้มา เสร็จแล้วสักพักจุดนี้ จุดนี้อะไรเงี้ย มันก็ผุอีก อย่างที่บอกครับว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมือเปียกมือชื้น หรือที่ฝุ่นเยอะเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเลย พอมันมาซ่อมอีกเนี่ย ผมก็เลยมองว่า ไม่ได้ละ ถ้าทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวเป็นอีก เพราะว่ารุ่นเนี้ยดูสิครับ ลายวงจรเล็กมากๆ แล้วมันมักจะผุตามขา ไอ ซี ตามลายวงจรอะไรเงี้ยประจำเลย ที่อย่างคลิป ก่อนๆหน้าเนี่ยครับ ผมก็เลย เอาน้ำยามาเคลือบอะครับ เนี่ยครับ เอาน้ำยามาเคลือบไว้แล้วก็ฉาย ยู วี นะครับ แล้วมันก็จะเคลือบติดอย่างเงี้ย คือเวลามีความชื้นเข้าอ่ะ มันก็จะกันได้ระดับหนึ่งอะครับ ว่าไม่ให้ไม่ให้มันผุมากกว่านี้หรือว่าผุเร็ว นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองไปเรื่อยๆว่าจะมีน้ำยาตัวไหนที่แบบว่ามันจะ work ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ย <coughs> คือถ้ามันไม่ได้ผุทั้งบอร์ดมันผุแบบเฉพาะจุดเงี้ยบางทีเราก็จะซ่อมง่ายขึ้นอ่ะ อย่างตัวเนี้ยผมโหผมไล่นานมากเลยว่า อย่างนี้นี้ตัวนี้ตัวนี้นะแล้วมันไม่ใช่ลายวงจรขาด ที่ตัวมันเองครับ แต่ว่ามันมันจะไปขาดตรงรูอ่ะเห็นป่ะครับ ถ้าปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นรูแล้วก็ผุ ฉะนั้นผมต้องคว้ารูมันแล้วก็เอาคาร์บอนหยอดไป แล้วมันจะต้องไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อกับลายวงจรอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันค่อนข้างยากมาก นะครับ และเดี๋ยวผมหาน้ำยาที่แบบมันเจ๋งๆได้อย่างเงี้ย เดี๋ยววันหลังผมก็จะจะรับแบบเคลือบบอร์ดเป็นจริงเป็นจังไปเลย จะได้แบบใช้กันได้นานๆทนๆ เพราะว่ามันเครื่องช่างอะครับ คือยังไงมันก็หนีไม่พ้นความชื้นนะครับ จะได้ใช้กันแบบเออสิบปีขึ้นไปแบบสบายใจ นะครับ ไม่งั้นไม่งั้นตัวเนี้ยใช้กัน ประมาณห้าหกปีเนี่ยก็ส่วนมากก็มีปัญหามาเหมือนเหมือนกันหมด ถ้าใช้แบบไม่ระวังเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าตัวนี้พอพอลายวงจรมันขาดอ่ะ มันก็จะมักจะขึ้น ขึ้นว่า อ่าเปิดไม่ติดหนึ่งหรือไม่ก็ขึ้นค้างจุดสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ หรือไม่ก็ขึ้นว่าลอม นะครับ อาการของเครื่องผุ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ